สวัสดีค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นตัว Space Cab ตัว แอล ดี เอ นะคะ หรือตัวรองท็อปนั่นเองนะคะ เดี๋ยวต่ายจะพามาเดินดูนะคะว่าออปชันภายนอกกับภายในเป็นยังไงบ้างนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ด้านหน้านะคะ กระจังหน้าเนี่ยจะเป็นโครเมียมนะคะ แล้วก็ไฟหน้าเนี่ยค่ะ ไฟหน้าสองดวงตรงนี้นะคะ จะเป็นตัว ไบ แอล อี ดี นะคะ แล้วก็ ไฟ ไฟ ไฟเลี้ยวกับไฟตัดหมอกจะอยู่ด้านล่างคู่กันแบบนี้นะคะ ของโซนด้านหน้านะคะ นี่ค่ะ นี่นะ ตัว แอล ดี เอ ด้านหน้านะคะ อันนี้เป็นรถเดิมๆเลยนะคะ เป็นรถเดิมๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ด้านหน้านะคะ ตัวล้อค่ะ เดี๋ยวมาที่ล้อนะคะ ล้อจะเป็นลายซี่ๆแบบนี้เลยนะคะ ยางก็จะเป็นยี่ห้อบิตโตนนะคะ ยางจะเป็นยี่ห้อบิตโตนนะคะ ล้อแม็กเนี่ยจะเป็นขอบ สิบหก นะคะ หน้ายางอยู่ที่ สองหนึ่งห้าทับเจ็ดสิบ นะคะ อาร์ สิบหก แบบนี้เลยนะคะ อันนี้ในส่วนของล้อ อันนี้คือในส่วนของล้อนะคะ ตัว Space Cab นะคะ ตัว Space Cab ก็ย้ายมาอยู่ทางด้านนี้แล้วนะคะ Space Cab ย้ายมาอยู่ทางด้านนี้นะคะ ส่วนในเรื่องของไฟเลี้ยวนะคะ ไฟเลี้ยวเนี่ยจะมาอยู่ที่หูกระจก ไฟเลี้ยวจะมาเป็นเส้นๆตรงนี้อยู่ที่หูกระจกนะคะ นี่ค่ะ ที่ดึงมือเปิดนะคะ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ รถสีขาวก็เป็นสีขาว รถสีดำก็คือสีดำเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้คือภายนอกก่อนนะคะ ต่ายพาเดินดูภายนอกก่อนนะคะ ล้อแม็กก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ที่มือจับ เอ่อ ที่เปิดท้ายกันชนคือเป็นสีเดียวกับตัวรถหมดเลยนะคะ อันนี้คือด้านหลัง ด้านหลังนะคะ นี่ค่ะ ที่ดึงมือเปิดด้านหลังนะคะ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ มาพร้อมกับกล้องมองหลังแบบ built-in นะคะ นี่กล้องมองหลังแบบ built-in นะคะ ตัวนี้ก็คือจะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ พร้อมกันชนท้ายที่เป็นสีเดียวกับตัวรถเช่นกันค่ะ นี่ค่ะ รถสีอะไรก็คือเบ้ามือ เอ่อ ที่ดึงมือเปิด แล้วก็ที่เปิดท้าย แล้วก็กันชนก็จะเป็นสีเดียวกันเลยนะคะ นี่ค่ะ ไฟหลัง ไฟ ไฟท้ายนะคะ ไฟท้าย ก็คือจะเป็นแบบ แอล อี ดี นะคะ เป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ จะแบ่งเป็นชั้นสองชั้นนะคะ ไฟเลี้ยวกับไฟเบรกค่ะ นี่ค่ะ อันนี้คือภายนอก ภายนอกก่อนนะคะ อันนี้คือภายนอกก่อนนะคะ เดี๋ยวต่ายพา เดินดูภายในนะคะ เดี๋ยวต่ายพาเดินดูภายในนะคะ แล้วก็แจกแจงในเรื่องของอุปกรณ์นะคะ ว่าอุปกรณ์ซื้อรถกับเพจต่ายเนี่ยได้อุปกรณ์อะไรไปบ้างนะคะ นี่ค่ะ ก็คือประตูเนี่ยสามารถเปิดได้แบบนี้เลยนะคะ เปิดได้แบบนี้เลยนะคะ ประหนึ่งตู้กับข้าวนะคะ เปิดได้คล้ายๆตู้กับข้าวแบบนี้เลยนะคะ โอเค นี่ค่ะ ภายในนะคะ ภายในเป็นแบบนี้ค่ะ จอนะคะจะเป็นจอขนาด เจ็ด นิ้วนะคะ แบบทัชสกรีนนะคะ แล้วก็พวงมาลัยนะคะ จะไม่ได้เย็บด้วยหนังนะคะ แต่ว่าจะมีปุ่มมัลติฟังก์ชันตรงพวงมาลัยให้นะคะ ตรงนี้ไม่ได้เย็บด้วยหนัง นะคะ คอนโซลหน้าก็จะไม่ได้ถูกเย็บด้วยหนังนะคะ แต่ว่าเป็น พี วี ซี อย่างดีเลยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวต่ายเปิด ดูหน้าปัดเรือนไมล์นะคะ นี่ ตัวนี้คือหน้าปัดเรือนไมล์ค่ะ หน้าปัดเรือนไมล์คือสีสันสวยงามเวอร์วังอลังมากนะคะ นี่ค่ะ ตั้งเวลาให้เรียบร้อยนะคะ วันที่ สามสิบ เดือนสามนะคะ ปี สองพันยี่สิบ นี่ค่ะ กุญแจก็จะได้กุญแจรีโมทไปแบบนี้เลยนะคะ สำหรับตัว แอล ดี เอ นะคะ ได้กุญแจรีโมทไปแบบนี้เลยจ้า นี่ โอเค ที่วางแก้ว ที่วางแก้วนะคะ เป็นแบบสปริงกดปึ้งเด้งปังแบบนี้เลยนะคะ ทุก ทุกส่วนเลยนะที่เป็นแบบนี้นะคะ ช่องตรงนี้ก็ยังคงมีเหมือนเดิมนะคะ ช่องตรงนี้ก็คือยังคงมีเหมือนเดิม นะคะ ส่วนไฟตรงนี้นะคะ ส่วนไฟตรงนี้นะคะ เอ่อ ในกรณีที่ เราบรรทุกของข้างหลังเยอะนะคะ มันจะทำให้ข้างหลังเนี่ยต่ำ แล้วก็ข้างหน้าเนี่ย สูงขึ้นนะคะ ฉะนั้นตรงนี้คือเป็นตัวปรับ ปรับระดับของโคมไฟนะคะ เป็นตัวปรับระดับของโคมไฟนะคะ ปรับได้สี่ระดับเลยนะคะ นี่ค่ะ ปรับได้สี่ระดับเลยนะคะ รุ่นนี้สามารถสั่งงานด้วยเสียงได้ นะคะ มีเซอร์ราวให้ทางด้านบนสองฝั่งนะคะ มีตัวเขาเรียกอะไรฮือ เอ่อ ตัวไล่ฝ้านะคะ ตัวนี้มีไล่ฝ้าให้นะคะ มีเบาะแคป แล้วก็เครื่องมือแม่แรงอยู่ทางด้านหลังเลยนะคะ อืม เครื่องมือแม่แรงอยู่ตรงนี้เลยนะคะ เครื่องมือแม่แรงอยู่ตรงนี้เลยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นออปชั่น ออปชั่นรถนะคะ คร่าวๆนะคะว่า ตัว แอล ดี เอ เนี่ย ออปชั่นรถประมาณไหน ของตัวแคปนะคะ อ่ะ ทีนี้อุปกรณ์ ซื้อรถกับเพจของต่ายนะคะ นอกจากจะได้เงินดาวน์ที่ราคาถูกแล้วนะคะ ได้ดอกเบี้ยที่ถูกแล้วนะคะ หลักๆที่ลูกค้าจะได้ก็คือจะมีประกันชั้นหนึ่งพร้อมพรบนะคะ มีกรอบป้าย มีผ้ายาง มีผ้ายางแบบนี้นะคะ สี่ผืน มีคิ้วกันสาดให้สี่ชิ้น นี่ค่ะ เป็นคิ้วกันสาดแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ คิ้วกันสาดแบบนี้นะคะ สี่ชิ้น แล้วก็มีฟิล์มนะคะ ฟิล์มของเราเนี่ยจะเป็นฟิล์มเซรามิกนะคะ ยี่ห้อกาเซียนะคะ มีรับประกันให้ สิบ ปีนะคะ นี่ค่ะ ฟิล์มเซรามิกนะคะ ทุก ทุกบานเป็นเซรามิกหมดเลยนะคะ มีกระบะไลเนอร์ให้นะคะ กระบะไลเนอร์ก็เป็นของแท้นะคะ มีรับประกันให้ หนึ่ง ปีเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็เป็นหูเหล็กด้วยนะคะ นี่ค่ะ กระบะไลเนอร์ของแท้นะคะ เป็นหูเหล็กแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ กระบะไลเนอร์นะ มีพ่นกันสนิมให้นะคะ มีเบาะแคปให้นะคะ มีล็อกเบรกล็อกคลัตช์ล็อกยางอะไหล่ให้นะคะ นี่ค่ะ ล็อกเบรกล็อกคลัตช์ล็อกยางอะไหล่เนี่ยก็คือจะมีการรับประกันให้ หนึ่ง ปีนะคะ เป็นของ New Lock เลยนะ มีการรับประกันให้ หนึ่ง ปี แล้วก็มีกรมธรรม์ให้ด้วยนะคะ หนึ่ง ปี หนึ่งแสน บาท เป็นกรมธรรม์ของวิริยะเลยนะคะ นี่ค่ะ ฟรีค่าจดทะเบียนด้วยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวต่ายทวนอีกรอบนึงนะคะ ออกรถกับเพจต่ายนะคะ ลูกค้าได้อะไรบ้างนะคะ มีประกันนะคะ ประกันพรบกรอบป้ายผ้ายาง ฟิล์มเซรามิกนะคะ คิ้วกันสาดกระบะไลเนอร์ ล็อกเบรก ล็อกคลัตช์ ล็อกยางอะไหล่นะคะ พ่นกันสนิมเคลือบสีนะคะ แล้วก็ค่าจดทะเบียน ค่าจดทะเบียนถ้าเกิดว่าเป็น เป็นตัวแคปนะคะ ปีแรกอยู่ที่ สองพันแปดร้อย นะคะ ปีต่อไปอยู่ที่ หนึ่งพัน กับอีก ห้าสิบ บาทนะคะ เครื่องยนต์ตัวนี้นะคะ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะคะ เป็นเครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย นะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะคะ ฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะคะ ว่ารถจะออกตัวไม่ได้หรือว่าอะไรใดๆนะคะ หมดความกังวลไปได้เลย เพราะว่าเครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่อง เจน สอง นะคะ อัตราเร่งจะดีกว่า เจน หนึ่ง แน่นอนนะคะ นี่ค่ะ ราคารถ ราคารถนะคะ ราคารถถ้าเป็นตัวนี้นะคะ ตัว Space Cab ตัว แอล ดี เอ นะคะ หรือตัวรองท็อปนะคะ ราคารถสีขาว จะอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นแปดพัน นะคะ สีดำ สีบรอนซ์นะคะ เพิ่ม เจ็ดพัน บาทค่ะ สีดำ สีบรอนซ์คือเรียกว่าเป็นสีเมทัลลิกนะคะ เพิ่มค่าสี เจ็ดพัน บาทนะคะ นี่ค่ะ แต่ว่าสวยนะ กับออปชั่นที่ลูกค้าได้ไปกับราคารถแต่ว่าสมเหตุสมผลนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ วันนี้ก็พามาเดินดูรถคร่าวๆก่อนนะคะ เดี๋ยวยังไงเราเจอกันในคลิปหน้านะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่า ลูกค้าชอบในเรื่องของการรีวิวแบบนี้นะคะ ก็ช่วยกดไลค์ให้ต่ายด้วยนะคะ หรือกด Subscribe ให้ต่ายด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ